รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็ได้มีการประชุม ซึ่งในการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรียกได้ว่าเป็นบอร์ดสปสชนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะที่ท่านนั้นเป็นประธานคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านก็บอกว่า มติที่ประชุมเนี่ยได้มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยนะคะ เพิ่มเติมก็คือ
ค่ะ
หนึ่ง การรักษามะเร็งด้วยการฝังแร่ เฉพาะที่เพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีเนื้องอกแล้วก็ในตานะคะ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนก็แบบอยากให้มีขึ้นเพราะว่าการรักษามะเร็งเนี่ยมันต้องรักษาต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มแรกเลย
โอ้โฮ ต่อเนื่องหลายขั้นตอน ค่าใช้จ่ายก็จะสูงนะคะ
หลายขั้นตอน ใช่แล้วก็เห็นใจเหมือนกันนะสำหรับคนที่อาจจะมีมีรายได้น้อยนี่แหละ
ค่ะ
พอมีรายได้น้อยเรื่องของการรักษาขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันก็ต้องต้องต้องยาวนาน ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีข้อจำกัดในการรักษานะคะ
ค่ะ
เรื่องของยาเรื่องอะไรก็ต่างๆนานาเนี่ย ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเขามีมติออกมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ทีนี้เอ่อพอพูดถึงเรื่องของการรักษาแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งก็คือ การรักษามะเร็งด้วยการใช้หุ่นยนต์ในการผ่าตัดในโรคมะเร็งสามรายการ
ค่ะ
ก็คือมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็มะเร็งลำไส้ตรง มะเร็งตับ ตับอ่อน แล้วก็ท่อน้ำดี ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเดิมนะคะไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายได้จากสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทั่วหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องคนไทยนะคะ ทั้งหมดนี้สามรายการก็คือย้ำเลยนะคะ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง มะเร็งตับ ตับอ่อน แล้วก็ท่อน้ำดีนะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์นี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาสนับสนุนนโยบายมะเร็งแบบครบวงจรของกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ค่ะ
ก็เป็นการที่จะไปหนุนเสริมให้เห็นภาพที่ชัดเจนของโครงการยกระดับ สามสิบ บาทของรัฐบาลได้มากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากโครงการบัตรประชาชนใบเดียวที่สามารถรักษาทุกที่ที่มีการเปิดตัวนำร่องไปแล้ว สี่ จังหวัดนะคะ ยังมีการเพิ่มบริการให้คำให้คำปรึกษาสำหรับสุขภาพแก่คนไทยด้วยที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งสามารถปรึกษาได้แบบใช้โทรศัพท์นี่แหละ
อืมค่ะ
อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกสบายให้คำแนะนำให้คำปรึกษามีการคัดกรองอาการป่วยเบื้องต้นด้วย โดยแพทย์คนไทยที่นอกจากจะเป็นการให้การดูแลของทุกคนที่เป็นคนไทยแล้วเนี่ยยังเป็นการตอกย้ำว่าคนไทยเราทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงบริการสุขภาพภายใต้สิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลนั้นจัดให้ได้อย่างเท่าเทียมแล้วก็ทั่วถึงอย่างแท้จริงค่ะอืม
อา